ใส่ไก่ ตำซะเลย ครกมันเล็กดิ ครกมันเล็กดีนะก็งั้น ครกมันเล็ก จานโปรดมาอีกแล้วล่ะจ้ะ แวบ ไก่ ถ้วยนี้ก็ หากระดูกจ้ะ เบื่อไก่ <laughs> กินไก่สองวันสามวันติดแล้ว โอเค นี่ ก๋วยเตี๋ยวกระดูกไก่ ใครชอบ <laughs> คงไม่มีใครชอบเนาะ มีคนชอบไหมกินก๋วยเตี๋ยวกระดูกไก่กัน <laughs> ต้มกระดูก โอ้โห เปื่อยๆเนาะ ทำน้ำซุปอ่ะ มันจะอร่อยมากเลยนะ น้ำลายไหลแล้วพูด โอเค ใส่ถั่ว อืม เน้นถั่ว เน้นๆจ้ะ ไป ก๋วยเตี๋ยวกระดูกไก่จ้ะวันนี้